สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถมือสองนะครับและท่านใดที่สนใจ ที่จะประกาศขายเราก็ทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิปแล้วครับก่อนอื่นก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม